ครับ
โอ้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้เป็น Friend of OMEGA นะครับก็เรียกว่าเป็นผู้ชายคนแรกด้วยผู้ชายไทยคนแรกด้วยนะครับที่ที่ได้เป็นนะครับก็รู้สึกดีใจเพราะว่าได้มีโอกาสทำงานกับทางโอเมก้ามาก็มาเรื่อยๆครับตั้งแต่เอ่อถ่ายนิตยสารทำงานร่วมกันแล้วก็ได้มีโอกาสไปไปที่อังกฤษด้วยกันด้วยครับก็ดีครับ
เสน่ห์ของโอเมก้าสำหรับพี่เจมส์คืออะไรคะ
เสน่ห์ของโอเมก้าใช่ไหมครับผมว่าคือเป็นแบรนด์ที่แบบอ่าเรียกว่าได้พัฒนาเทคโนโลยีของของนาฬิกาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ได้แบบได้มีบทพิสูจน์ต่างๆนานาถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนโอเมก้าก็จะเห็นว่าโอเมก้าได้ได้ได้ทำสิ่งนี้มาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกว่าอ่าอีกอีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมชอบจริงๆของโอเมก้าเป็นเรื่องของเอ่อผู้คนมากๆเลยคือโอเมก้าทั้งครอบครัวโอเมก้าทั้งหมดตอนที่ผมได้มีโอกาสไปที่อังกฤษแล้วก็ได้เจอ
เสน่ห์
เอ่อได้เจอหลายๆท่านเอ่อรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นแบรนด์ที่อบอุ่นมากๆครับแล้วก็เป็น เรียกว่ามีแต่ผู้คนที่แบบ เรียกว่าเป็น มีจุดเด่นของตัวเองแบบชัดเจนมากๆเลย
อืมแบบนี้คือเราก็จะได้ทำงานแบบว่า go inter เยอะขึ้นด้วยไหมคะเจมส์
ก็อาจจะมีโอกาสครับมีโอกาสเดี๋ยวรอรอทางโอเมก้าเขาเขาแจ้งว่าเป็นยังไง
อืมค่ะอ่ะ
ฝาก
ฝากหน่อยครับเจมส์ครับ
ฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับก็ผมก็มาเอ่อเป็นในบทบาทนะครับ Friend of OMEGA นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามว่าเราจะไปทำอะไรที่สนุกสนุกด้วยกันบ้างครับ
อืม ค่ะ อ่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือถามเรื่องภารกิจของการไปวิ่งของเราค่ะคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
อุ้ย ตอนนี้ก็น่าจะซ้อมยาวเป็นครั้งสุดท้ายครับ
อืม
เดี๋ยวจะซ้อมยาวครั้งสุดท้ายครับ
ตอนนี้เวลาอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างเอ่ย
เวลาเท่าไหร่
เอ่อเวลาไม่แน่ใจคือไม่ได้วิ่งแบบ เอาเวลาเลยครับคือวิ่งกะแบบว่า
อืม
กะกะไปจบอย่างเดียวเลยเพราะว่านี่เป็นเป็นมาราธอนแรกด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราไปวิ่งแบบที่ไม่ต้องกดดันตัวเองแล้วก็แบบ
อืม
อืม
ไม่เอาบาดเจ็บกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยกะว่าเออเราซ้อมไปแล้วก็วิ่งแบบชิวๆไปอะไรเงี้ย
อืม
นับเวลาถอยหลังเหลือกี่วันนะคะ
กี่กี่วันเจมส์
นี่ ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบวันแล้วครับ
อืมไม่ถึงเดือนละ
อุ้ยเร็วจัง
เร็วมากโอ้
ต้องฟิตต้องซ้อมอะไรหนักขนาดไหนกับเออการให้มันร่างกายมัน fit and firm เพื่อที่จะไปวิ่งที่นู่นครับ
ก็ คือคือพยายามออกกำลังกายให้แบบให้หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็มันจะมีมันจะมีที่ที่
อืม
require จริงๆก็จะเป็นแบบซ้อมยาวแต่ก็คือภายในอาทิตย์นะครับเราก็ซ้อมวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็มีซ้อมยาวแบบสมมุติตอนนี้ไปได้ประมาณยี่สิบเจ็ดโลกับพี่แอนรอบรอบรอบล่าสุดเดี๋ยวไปวิ่งด้วยกันอีกสามสิบกว่าๆอีกรอบหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็แค่วิ่งแบบห้าโลสิบโลนะครับเป็นการแบบเรียกว่าเอ่อเตรียมตัวก่อนก่อนไปวิ่งสุดท้าย
สถิติการวิ่งตอนเนี้ยค่ะพอใจหรือยังคะกับการซ้อม
ครับเออ
ไม่ชัวร์ครับพี่แบบต้องรอดูรอบสุดท้ายก่อนรอบรอบสุดท้ายก็นัดกันไว้เรียบร้อยแล้ว
เออ
เราคิดว่าตอนนี้ความพร้อมตัวเองอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ก็ จริงๆก็คิดว่าน่าจะจบนะครับ
อ่
อืม
คิดว่าน่าจะจบคิดว่าน่าจะจบจะพยายามพยายาม
า
ใจแบบพร้อมเต็มที่เนาะ
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับแต่ก็เป็นภารกิจที่
อืม
แบบสนุกดีสนุกดีครับ
เออคิดคิดภาพในหัวแบบว่าตอนแบบภารกิจเสร็จสิ้นไหมคะแบบวิ่งเข้าเส้นชัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ตอนนี้ผมคิดอยู่ระหว่างทางอย่างเดียวเลย <laughs> จะไปจะไปไปไปโดนอะไรตรงไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็แต่ก็เราก็พยายามพยายามซ้อมๆตัวเองไว้ให้ดีครับ
เออ อืม
ความยากลำบากระหว่างการซ้อมอะครับมันเกิดขึ้นบ้างไหมคะแบบเรื่องสภาพอากาศเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพของเรา
อืมว่า
ผมว่าโอ้แต่ว่ารอบนี้โชคดีนะครับคือถ้าเกิดว่าย้อนไปสมัยก่อนตอนคือคือผมวิ่งมาเป็นระยะนานแล้วแต่ไม่เคยวิ่งระยะไกลๆนะครับคือสมัยก่อนจะมีแบบอาการบาดเจ็บบ้างแต่ว่าครั้งนี้ดีหน่อยที่ที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บครับอาจอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้เร่งเรื่องของเวลาเรื่องของอะไรด้วยก็ค่อยค่อยๆเก็บระยะไป ก็ก็ก็ถือว่าโชคดีโชคดี
สถิติดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมคะ
ใช่แล้วก็แล้วก็ค่อยๆไปได้ขึ้นเรื่อยๆครับไปไกลขึ้นไปไกลขึ้น
ก็คือแบบอ่ะไปต่างประเทศก็คือไม่พลาดก็ต้องไปวิ่งด้วย
ใช่ครับก็มันมันเป็นช่วงมันเป็นช่วงซ้อมเก็บระยะพอดีแล้วก็เลยไปแล้วก็พอไปพอไปต่างประเทศก็ได้มีโอกาสแบบไป
อืม อืม
city run ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ดูอะไรตอนเช้าๆไป
มันแตกต่างจากการวิ่งในประเทศไทยยังไงบ้างคะต่างประเทศ
บรรยากาศเหรอ
แล้วก็ผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เราไปดูแหละครับคือคือคือการไปเที่ยวมันก็จะเป็นแบบ คือส่วนใหญ่เราก็จะใช้เดินหรือไม่ก็นั่งรถไปอะไรเงี้ยแต่ว่าการวิ่งมันก็จะได้แบบระยะทางที่เราจะได้เห็นมันกว้างขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะได้อีกมุมมองหนึ่งผมว่า city run น่าจะแบบดี
อืมอืมอย่างทริปนี้ก็คือ ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยใช่ไหมนอกจากไปวิ่ง
ใช่ครับเที่ยวครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างแบบว่าหลังจากทำงานมานานเอ้ยหนักทำงานหนักอืม
หนักหน่วง
ใช่ก็คือมันคือมันเป็น period พอดีครับแบบปิดละครแล้วก็เอ่อ ออกไปบวชมาด้วยครับใช่ไปบวชมาแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ทิ้งก็เคลียร์เคลียร์งานนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็แล้วก็เดินทางไปก็ถือว่าเป็นเป็นการแบบ
อืม
recharge ตัวเองที่ดีที่ดี
อืมทริปนี้ก็คือพาหวานใจไปด้วยเนาะ
น้อง
ใช่ครับใช่
น้องโฟม ค่ะเป็นไง
ก็
เป็นไงเตรียม
ก็
ก็ไป
ก็พาโฟมไปด้วยครับ
อ่า
อืม
ก็เอ่อ เรียกคือมันเป็นการไปเที่ยวยุโรปแบบจริงจังคือผมไปยุโรปผมไปยุโรป ก็ไม่ได้เยอะครั้งมากแต่ว่าไม่เคยไปเที่ยวครับ
อืม
ส่วนส่วนใหญ่ไปก็คือมีโอกาสไปทำงานอย่างเดียวรอบนี้ก็เลยไปเที่ยว
อืม
ทริปนี้ plan นานหรือยังคะ
แค่นั้นแล้วครับ
อืม
อืม
น่าจะน่าจะเป็นปีนะครับเป็นปีหนึ่งปี
ใคร request ครับทริปนี้โฟมพี่โฟมเองหรือ
โอมหรือ
เออเลยแบบว่า
ว่าพี่เจมส์เอง
ผมว่าน่าจะเป็นการคุยกันมากกว่าคือคือจริงๆโฟมก็เป็นการไปเที่ยวยุโรปครั้งแรกด้วย
อืม อืม
อืม
แล้วก็เลยแบบโอเคงั้นก็ก็มันเป็นที่ที่แบบ เออเราอยากไปทั้งคู่อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบตกลงกันว่าเอ้ยที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ที่เหมาะสม
อืม
ยุโรปเป็นถิ่นหวานเราหวานไหมคะ
อะไรนะครับ
ยุโรปเป็นถิ่น
ยุโรปเป็นถิ่น
เป็น
หวานเรา
หวาน
โรแมน
ทีมว่า
หวานไหมคะ
ติกใช่แล้วโรแมนติกไหมคะ
ถ้าฝรั่งเศสแบบโรแมนติกไปแล้วก็
เออ
น่าจะ ฝรั่งเศสน่าจะแพ้ได้เลยครับ
เออ้แพ้
โอ
คือ
คู่เราเลยใช่ไหม
แต่พวกเรา ภาพคู่หรือ moment ก็จะได้เห็นเสิร์ฟกัน ใน
คือจริงๆอ่ะมันมันมีรูปที่ยังไม่ได้ลงครับ
อ่า
แต่พอกลับมามา มางานที่ไทยแล้ว <laughs> งานมันยาวครับ
อ๋อ
ก็เลยยังไม่มีโอกาสเคลียร์รูปแต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยค่อยๆลงรูปไปครับ
ณ moment
แต่ก็จะได้เห็นเนาะจะได้จะได้เห็นกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
พี่เจมส์ครับ moment ที่เราเห็นสายตาของพี่โฟมตอนที่เห็นเมืองครั้งแรกไปเที่ยวครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ก็คือคือผมว่าเขาก็น่าตื่นเต้นดีแต่ผมว่าคือมันเป็นคือมันเป็นคืออย่างคืออย่างที่ไป มันจะมีแบบเอ่อโคเปนเฮเกนที่ไปด้วยอะไรเงี้ยก็
อืม
คือมันเป็นเมืองเมืองที่ ที่สงบอะครับแล้วเวลาไปมันก็รู้สึกว่าเออมันได้ไปแบบไปชิลๆสักทีหนึ่งเพราะว่าอยู่เมืองไทยจริงๆผมก็ผมก็ทำงานยาวอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบแบบใช้ใช้เวลาด้วยกันมากอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เป็นการใช้ใช้เวลาด้วยกันจริง
อืมก็ happy
ๆ happy happy ครับ happy เลย
อ่ะล่าสุดก็คือควงควงออกงานคู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมงานแฟชั่นเปิดตัวแฟชั่นอะไรสักอย่าง
อ๋อครับใช่ใช่ใช่ครับ
เออเป็นไงคะแบบว่าแบบหลายคนแซวว่าแบบคุณเป็นเซเลบแล้วนะ
ก็ <laughs> เป็นเซเลบเลยเหรอครับ
เจมส์เตรียมตกงานเลยนะ
<laughs> ก็คงคงไม่ถึงเซเลบมั้งครับอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็เป็นเป็นงานเพื่อนก็เลยแบบก็เลยไปก็เลยไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับเรารู้จักกัน
อืม อ๋อ
อืม
ทั้งคู่
อืมยัง
ถ้าในอนาคตเราเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับพี่โฟมติดไหมคะ
ผมว่า
ติดไหม
ก็ ผมไม่น่าจะมีงานทำแล้วแหละครับ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าเขามาถึงเสร็จผมว่างานเขาน่าจะเยอะกว่าอะไรเงี้ย
อืม แบบอย่างนี้เขาแบบมีเกอะเขินไหมคะเวลาแบบเออเพราะว่าต้องเจอสื่ออะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้น
แต่ เออเวลาออก
ผมว่าจริงๆเขาก็เขินนะ
อืม
คือผมว่าเขาไม่เขาไม่ได้ชินอะไรเงี้ยครับแบบแบบอยู่ต่อหน้าแบบสมมติว่ามีกล้องเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้ชินอะไรเงี้ย
อืม อย่างงานแสดงอะไรเนี้ยเจมส์พอจะมีแววหรืออะไรอย่างนี้ไหม
โอ้งานงานแสดงเหรอครับ
ดันเข้าวงการไหม
เออเป็น
งานแสดงอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เอาเหรอ
เป็นงานแสดงเลยครับไม่ไม่ถึงไม่ถึงผมว่าไม่ถึงหรอกครับไม่ไม่คงคงไม่ได้มีโอกาส
เออ
พี่
เออ
ครับ
พี่โฟมได้มีการพูดถึงงานวงการไหมคะที่แบบสนใจในด้านการแสดงหรือว่าด้านอะไรอย่างเงี้ยให้กับพี่เจ
เออว่า เออ
อืม
ฟังไหม
คือคือจริงๆเขาเขาทำงานเบื้องหลังเยอะแต่ว่างานเบื้องหน้าไม่ไม่ผมว่าไม่ไม่ได้มีนะฮะ
อืม
อืม
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนี้จะได้เห็นงานคู่เพิ่มมากขึ้นไหม
อืม
งานคู่เหรอครับ
อืม
อ่า
อ่า ไม่ชัวร์เลยครับเดี๋ยวต้องรอในแบบในโอกาสที่ดี
ถ้าติดต่อมาก็ไม่ติด
รับได้
ก็ลองติดต่อมากันครับ
อ่า
ลองก่อนเนาะลองก่อน
ลองก่อนลองก่อน
อืมแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแบบงานเพื่อนๆที่สนิทกันอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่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 ครับ
อืมโอเคขอบคุณค่
โอเค ขอบคุณเจมส์ครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับลูก อ่ะ
ถ่ายรูป
ไปอินเสิร์ตได้ๆถ่ายรูปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องกลางก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราภาพนิ่งเราค่อยให้เจมส์ถอยหลังนิดนึง
ๆไปตรงนี้ได้ไหมเออ
เดี๋ยวให้ให้กล้องทีวีก่อน
เนาะอ่ะกล้องทีวีอินเสิร์ตไปก่อน